รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Opal Law Firm ค่ะ รายการกฎหมายรูปแบบใหม่นะคะ ที่เปรี้ยวเก๋และครบรสด้านกฎหมายมากที่สุดค่ะ ผ่านประสบการณ์และคดีความที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เราจะมาช่วยแชร์และไขข้อสงสัยไปพร้อมๆ กับคำตัดสินจากผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะ และเรายังมี Law Friends ซึ่งเป็นตัวแทนความคิดต่างๆ ด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Law Friends ค่ะ คุณปุ๊กกี้แม่บ้านสุดเปรี้ยวที่คิดได้แตกต่าง คุณเผือกทายาทนักกฎหมายที่คลุกคลีกับกฎหมายมาตลอด คุณมาดามมดผู้ที่มีภาวะทางอารมณ์ฉีกกว่าคนอื่น คุณจัดชายหนุ่มผู้เป็นที่พึ่งของทุกคน ทั้งสี่ท่านที่เราคัดมาเนี่ยนะคะ ล้วนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสิ้น ท่านแรกก่อนดีกว่าค่ะ คุณปุ๊กกี้
ค่ะ
อดีตนางงามประจวบ คุณปุ๊กกี้มีความรู้ด้านกฎหมายมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เรียนจบมาสูงนะคะ แล้วก็มีมีความรู้เหมือนกัน แต่ว่าทิ้งไว้ที่มหาลัยหมดแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เหลือเลย
แปลว่าไม่
ไม่มีความรู้ค่ะ
โอเค มาดูความหวังของเรา จัดคะมีความรู้ด้านกฎหมายมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ก็ตั้งแต่เรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาตรีไม่เคยเรียนกฎหมายเลยสักวิชาหนึ่งครับแต่ว่าหลังจากจบแล้วทำงานก็พอรู้กฎหมายบ้างอืม
อืม
แต่ด้วยหน้าที่การงานของคุณจัดเท่าที่ดิฉันเห็นก็มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ใช่ใช
ทั้งหมด่นั้นไม่มีพื้นฐานกฎหมายเลย
มีมีบ้างครับแต่ว่าอาศัยครูพักลักจำอ่านเอาเองอะไรแบบนี้แต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมให้ความหวังก็คือจะทำให้เต็มที่ครับอืม
ค่ะ
เรายังหวังในตัวเขาได้อยู่
อืม
คุณมาดาม มีความรู้ด้านกฎหมายมากน้อยแค่ไหนคะ
มดมีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นสมองค่ะ ไม่รู้อ่ะคือว่าในหัวของมดแบบ มันมีแบบมันมีแต่วิกอะนึกออกปะ
ค่ะคุณพ่อเข้าใจ
แล้วคุณมดมีความรู้สึกยังไงกับคนที่กระทำผิดต่อกฎหมายคะ
มดรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะเชื่อ ตอนนี้คือหนักหัวมาก
เธอรู้กฎหมายใช่ไหม เอาละค่ะวันนี้หมดเวลา
เฮ้ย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 
นานจัง
คุยกับผมหน่อย
คุณรู้กฎหมายไหมคะ
ผมเนี่ยเป็นทายาทของทนายความตัวจริงครับคุณโอปอครับ
พงศธรทรงวิไล หมายความว่าคุณพ่อเป็นทนาย
คุณพ่อเป็นทนาย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณโอปอมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย แนะนำให้ไปถามพ่อผมดูนะครับ
ไม่รู้ประมวลกฎหมายอะไรเลยถูกไหม
อ่านมาตั้งแต่เด็ก คุณพ่ออ่านประมวลกฎหมายให้ฟังก่อนนอนตั้งแต่เด็กครับ
แพ่งคืออะไรอาญาคืออะไรคะ
แพ่งคือทางแยกครับ
อาญา
อาญา น่าจะเป็นน้องของแม่
สี่บุคคลนี้คือตัวแทนของพวกเราประชาชนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ที่รู้กฎหมายบ้างไม่รู้กฎหมายบ้างคิดว่าตัวเองรู้บ้างแต่ปัญหาเกิดขึ้นเสมอและวันนี้เราจะลองดูว่าจากความคิดของทั้งสี่นี้ซึ่งเป็นเสียงของประชาชนทั่วไปเมื่อเกิดปัญหาพวกเขาจะช่วยเราแก้ปัญหาอย่างไรบ้างค่ะขอเสียงปรบมือกับ Law Friend ทั้งสี่ของดิฉันค่ะแน่นอนว่าความคิดเห็นของ Law Friends ของเราจะยิ่งเข้มข้นขึ้นในทุกสัปดาห์ค่ะแต่รายการเราเป็นรายการกฎหมายค่ะเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายตัวจริงที่จะคอยให้คำแนะนำนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทีม Law Firm ของดิฉันทั้งสามคนค่ะ
คุณชาติ ทนายความและที่ปรึกษากฎหมายธุรกิจ คุณการ ทนายความและที่ปรึกษากฎหมายด้านคดีความและระงับข้อพิพาท คุณต้อง ผู้เชี่ยวชาญด้านสัญญา และที่ปรึกษากฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศ
ทีม Law Firm นะคะคือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะซึ่งทั้งสามท่านเป็นทนายผู้ทรงคุณวุฒิที่ดิฉันเชิญมาค่ะต้องขอถามคุณทนายแต่ละท่านของเรานะคะว่าตอนนี้มีเคสหรือว่าคดีไหนที่อยู่ในความสนใจบ้างคะเริ่มจากพี่ชาติก่อนค่ะ
ของผมน่าจะเป็นเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่ทุกท่านทุกๆท่านแชร์กันอยู่โพสต์กันอยู่หรือว่าว่าคนอื่นกันอยู่เนี่ยบางคนรู้หรือเปล่าว่ามันมีกฎหมายเข้ามาควบคุมตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
บางคนหลับหูหลับตาแชร์เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่ชาติเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อค่ะพี่การขาตอนนี้สนใจเรื่องคดีไหนเป็นพิเศษคะ
ครับผม
ครับผมว่าตอนนี้ก็กระแส เอ เอ ซี มาแรงนะครับ การค้าการลงทุนชายแดน การค้าระหว่างพม่าไทยลาวพวกนี้ครับ สิงคโปร์ก็เป็นเคสเป็นข้อ dispute กันเยอะแยะมากมาย
สวัสดีค่ะต้อง ต้องคะตอนนี้มีคดีอะไรที่ต้องสนใจบ้างคะ
ก็เป็นคดีที่มีมาแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็คือคดีครอบครัว
ปุ๊กกี้มีอะไรจะถามต้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เกี่ยวกับพวกคดีถลกหนังสัตว์มาใส่คออย่างเงี้ยจะมี
อันนี้ไม่ใช่หนังสัตว์ครับ อันนี้คือเก็บเกี่ยวจากตัวเองแล้วเอามาสะสมไว้
ไม่อยากให้ Law Friend มีปัญหากับ Law Firm จริงค่ะดังนั้นนะคะเรามีผู้ที่เขามีปัญหาจริงๆค่ะทุกท่านคะแล้ววันนี้เขาอยากจะมาปรึกษาพวกเราค่ะเคสแรกของ Opal Law Firm ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักค่ะแต่งงานกันแล้วดูมีความสุขดีแต่มีมือที่สามเข้ามาเรื่องราวน่าสนใจไม่ได้อยู่แค่นั้นค่ะเรื่องราวเป็นยังไงขอเสียงปรบมือต้อนรับเคสแรกของเราค่ะ ค่ะ เรียนเชิญตรงนี้ค่ะ คุณอะไรคะ
คุณบีค่ะ
คุณบีค่ะ วันนี้เรื่องที่จะนำมาปรึกษาเรานี้ หนักหนาสาหัสประมาณไหนคะ
สาหัสมากสำหรับบี
อีกฝ่ายหนึ่งเป็น
สามีค่ะ
เรื่องสามี คุณบีพร้อมที่จะเล่าต่อให้พวกเราฟังไหมคะ
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าอะไรบ้างคะคุณบี
ก็ค่ะคุณปอหายไปไหนคะ
ดิฉัน ดิฉันจะอยู่ตรงไหนของเวทีก็ได้ คุณบีไม่ต้องโฟกัสดิฉัน เล่าเรื่องของคุณบีออกมาค่ะ
ประมาณห้าปีที่แล้วอะค่ะ คือบีเรียนจบใหม่ๆ แล้วก็สมัครงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
พอทำงานไปได้สักพักก็มีผู้ชายเข้ามาจีบ โดยการแปะโน้ตเอาไว้เล็กๆที่โต๊ะทำงานของบีทุกเช้านะคะ
ค่ะ
พร้อมกับคัพเค้กก้อนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ข้อความในกระดาษโน้ตนะคะจะเปลี่ยนไปทุกวัน
อาทิว่า
เวลาผมมองขึ้นไปบนฟ้า ผมเห็นแต่หน้าคุณบี
อินเนาะฝั่งเนี้ยเนาะ มันก็ดูงดงามนี่ค่ะคุณบี
ก็ก็ใช่อะค่ะ ก็คือเขาทำแบบนี้ประมาณหนึ่งเดือน
ก็คือพูดง่ายๆว่าหนุ่มหล่ออารมณ์ประมาณมาริโอ
อืม
มาจีบเราด้วยการแปะโน้ตแล้วให้คัพเค้กเราทุกวันเป็นเราเราก็ต้องเคิร์มถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ดิฉันถามตัวเองใช่เราก็ต้องเคิร์มคุณก็เลยตัดสินใจคบหา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าวันเกิดเขาเราก็โอเค ไปทานข้าวกันที่บ้าน มีคุณพ่อคุณแม่ของบีด้วยนะคะ ทานทานไปเขาก็บอกกับบีว่าคุณบีครับ แต่งงานกันนะครับ
อืม แต่งงาน
ขอแต่งงานหลังจากนั้นไม่นานเราก็แต่งงานกัน แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อืม ค่ะ
แต่งงานกันได้ครบหนึ่งปีอะค่ะ วันครบรอบวันแต่งงาน เราก็ตกลงกันว่าจะไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อืมค่ะ
เขาบอกว่าให้บีไปก่อน บีก็ไปรอ สี่ห้าชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาค่ะ
อืม
พอไม่มาบีก็เลยหนีกลับบ้านไปก่อน พอกลับไปถึงบ้าน เปิดประตูบ้านเข้าไปปุ๊บ ภาพที่เห็นก็คือ มีแต่ดอกไม้เต็มบ้านไปหมดเลย
อืม
เขาก็เดินมาขอโทษ เขาบอกว่าผมขอโทษที่หลอกให้คุณไปรอที่ร้านอาหาร
ค่ะ
เพื่อที่เขาขอเวลามาทำเซอร์ไพรส์เราที่บ้าน เขาขอโทษเสร็จก็ไปนั่งทานข้าวกัน แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะมีเพื่อนเขามานะ อยากจะแนะนำให้บีรู้จักเป็นเพื่อนที่เขาสนิทมาก พักหนึ่งเพื่อนเขาก็มา
อืม
เพื่อนเขาก็มาแล้วก็สังเกต อืม เออเพื่อนเขาก็หน้าตาดีเนาะอะไรเงี้ย
ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ
เรียบร้อย
เอาละ
เอาเลยเว้ย
กูสงสัยตั้งแต่เขียนกรแล้ว
คุณอย่าด่วนสรุปนี่เดี๋ยวเขาฟ้องนะ เดี๋ยวเขาฟ้องนะ
โทษครับ
เขาก็แนะนำบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนที่เขาคบมานานแล้ว แล้วก็สนิทกันมากๆ
อืม
แต่สถานะของเขาตอนนี้มันเกินเพื่อนไปแล้ว
โอ้โห แบบนี้ก็งานเข้าสิครับคุณบี เรื่องราวความรักของเราสองสามคนจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับ
เราก็ทำอะไรไม่ถูกอะเนาะก็ คือมือสั่นแบบหน้าชาอะไรเงี้ยก็ เราก็ถามเขาว่าแล้วยังไงคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขารักบีอย่าคิดว่าเขาไม่รักเขารักแต่ว่าเขาเลือกใครไม่ได้ เขาขอเวลาบีไปให้ ผู้ชายของเขาบ้าง แล้วมันมีวันนี้คือคือบีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เกิดขึ้นยังไงบีก็ไม่รู้บีก็ บอกเขาว่าบีทำให้ไม่ได้บีขอหย่า
เราบอกเขาไปว่าขอหย่า นั่นคือความตั้งใจจริงของเราถูกไหมคะ แล้วเขายอมไหมคะ
เขาไม่ยอมค่ะเขาบอกว่าเขารักทั้งสองคนเขาเขาทิ้งบีไปไม่ได้ แล้วบีก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วจะยังไงจะอยู่กันแบบนี้หรอเขาก็บอกว่าเขา เขาขอเวลาได้ไหมแต่แต่คือเขาก็ทิ้งผู้ชายคนนี้ไม่ได้
อืม จากเรื่องราวความรักทั้งหมดที่คุณบีพยายามเล่าว่าผู้ชายคนนั้นดีมากแค่ไหน และสม่ำเสมอมาโดยตลอดด้วย จนวันหนึ่งเขาก็ยังดีอยู่ เพียงแต่เขามีผู้ชายอีกคนของเขา เขาโอเค แต่คุณบีไม่โอเค และต้องการที่จะ
ฟ้องหย่า
หย่า แต่เขาไม่ยอมค่ะ นั่นคือเรื่องราวของคุณบีค่ะ เราจะหาทางออกให้กับคุณบีได้ยังไง ติดตามช่วงหน้าใน Opal Law เฟิร์ม ค่ะ
กฎหมายต้องให้สิทธิ์เราอะการฟ้องหย่า
เรามีผัวใหม่ได้เลยค่ะไม่ต้องแคร์เพราะว่าผัวเก่าเราเป็นเกย์ถูกไหมคะเราไม่เอาค่ะ